สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาดูเหรียญห้าบาทพระเศียรใหญ่อีกปีพศหนึ่งนะครับท่านเรามาดูครับว่าเหรียญปีพศนี้จะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่เพราะว่า เท่าที่ผมสังเกตดูนี่ปีนี้จะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแล้วก็อันดับต้นๆซะด้วยนะครับเนี่ยสำหรับปีพศนี้ครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับยังไม่ทำการล้างนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเก้าเหลี่ยมนะครับ คิวปืนนิกเกิลผสมทองแดงนะครับนี่ดูสิครับนี่ครับเห็นไหมดูตรงกลางนะครับตรงเนี้ย ทองแดงแล้วก็นิกเกิลด้านนอกคือสีเงินนั่นแหละครับท่านดูสิครับว่าปีพศนี้จะสวยงามขนาดไหนทั้งทั้งที่ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับเรามาดูครับว่าจะเป็นปีพศอะไรเดี๋ยวผมพลิกกลับไปให้ดูนะครับนี่ครับพลิกกลับมาดูแล้วครับท่านนี่ครับ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับท่านโอ้โหครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายาก อันดับที่สี่เลยนะครับเนี่ยนี่ครับ อันดับที่สี่นะครับสองห้าห้าสามเนี่ยจำนวนการผลิตก็คงไม่เยอะแน่นอนครับท่าน เรามาดูครับจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปีสองห้าห้าสามเนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่ หกล้านสองแสนสองพันเหรียญเท่านั้นเองครับท่าน หกล้านสองแสนสองพันเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านโอ้โหครับ ในระดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาท ครับท่าน สามร้อยเหรียญนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าห้าสามนี่ครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทพอดีพอดีเลยนะครับ